สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูแนทนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ จะมีสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายอยู่ว่าข้อที่หนึ่งนะครับ รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันนะครับ จะมีสมบัติดังนี้นะครับหนึ่งมุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากันสามคู่สองอัตราส่วนของด้านที่สมในกันมีขนาดเท่ากันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยเราจะตรวจสอบว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ หรือไม่นะครับ โดยการใช้สมบัติข้อที่สองนะครับ ก็คืออัตราส่วนแต่ละด้านต้องเท่ากันนะครับ ก็จะได้ด้านที่สมในกัน ก็จะได้เป็นด้าน เอ ซี ด้าน เอ ซี กับด้าน ดี อี มีค่าเป็น สิบ ต่อ ห้า นะครับ พอเขียนเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็ได้ สอง ต่อ หนึ่ง หรือนะครับอาจ <coughs> อ่ะต่อไปนะครับ ด้าน เอ บี อ่ะ เอ บี ส่วนด้วยด้าน ดี เอฟ นะครับ มีค่าเท่ากับ หกต่อสาม หรือมีค่าเท่ากับ อาเขียนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำจะได้เป็น สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ ต่อไปด้าน บี ซี ต่อด้าน อี เอฟ มีค่าเท่ากับ ห้า ต่อ สองจุดห้า พอเขียนให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะได้เป็น สอง ต่อ หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง นะครับ จะเห็นได้ว่าอัตราส่วนของด้านที่สมในกันนะครับ มีขนาดเท่ากัน ดังนั้นจะสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกันกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ ตัวอย่างที่สองนะครับ กำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ จงหาค่า x และ y นะครับ ถ้าโจทย์กำหนดให้สามเหลี่ยมทั้งสองเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกัน หมายความว่าอัตราส่วนของด้านต้องมีขนาดเท่ากันนะครับอ่ะก็จะได้อัตราส่วนของด้านที่สมในกัน ก็เป็น x ส่วนด้วยห้านะครับ หรือด้าน เอ ซี กับด้าน ดี เอฟ นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ y ส่วนสาม และมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนด้วย สองจุดห้า จะสังเกตว่านะครับ เนื่องจากสามเหลี่ยมทั้งสองรูปเป็นสามเหลี่ยมที่คล้ายกันดังนั้นจึงสรุปได้ว่าอัตราส่วนแต่ละด้านเนี่ย เท่ากันนะครับ อ่ะถ้าเราจะหาค่า x นะครับเราก็จะจับคู่อัตราส่วนที่หนึ่งกับอัตราส่วนที่สาม ครับนำไปแก้สมการเพื่อหาค่า x ออกมา อ่ะก็จะได้เป็น x ส่วนห้า มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน สองจุดห้า อ่ะก็ย้ายห้าขึ้นไปคูณนะครับก็จะได้ x เท่ากับ ห้าส่วนด้วย สองจุดห้า เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ครับ อ่ะต่อไปการจะหาค่า y นะครับเราก็จะจับคู่ที่สองกับตัวที่สาม นะครับก็จะได้เป็น y ส่วนสามมีค่าเท่ากับ หนึ่งหารด้วย สองจุดห้า อ่ะก็ย้ายสามขึ้นไปคูณกับหนึ่ง ก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ สามส่วนด้วย สองจุดห้า นะครับ y มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ตัวอย่างที่สามกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นะครับจงหาค่า x กับ y นะครับ x ก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น x สมในกับด้าน อาร์ พี นะครับ เราก็จะได้อัตราส่วนดังนี้นะครับ x ส่วนด้วย สิบ มีค่าเท่ากับ เก้า ส่วนด้วยหก ครับและมีค่าเท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วย y นะครับถ้าเราจะหาค่า x นะครับเราก็จะจับคู่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเพราะว่าตัวที่สองไม่มีตัวแปรนะครับถ้าเกิดเราจับตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม เราจะหาทั้งค่า x และ y ไม่ได้นะครับ อ่าเราก็จับตัวที่หนึ่งเท่ากับตัวที่สองนะครับเพื่อมาหา ค่าของ x นะครับ อ่าก็จะได้เป็นนะครับ x ส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ เก้าส่วนหก ครับเอาสิบขึ้นไปคูณกับเก้านะครับ ก็จะได้ x เท่ากับ เก้าสิบส่วนหก เพราะฉะนั้นได้ x คือสิบห้านะครับต่อไปหาค่า y นะครับ หาค่า y อ่าเราก็จะจับตัวที่สองกับตัวที่สาม นะครับ เพื่อหาค่า y อ่ะก็จะเป็นเก้าส่วนหกมีค่าเท่ากับ สิบสองส่วน y นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราก็จะคูณไขว้ นะครับ ตัว ly ขึ้นไปคูณกับเลขเก้านะครับหกขึ้นมาคูณกับสิบสอง ก็จะได้ เก้า y เท่ากับ เจ็ดสิบสอง y เดียวก็จะเท่ากับ แปดนะครับ เพราะฉะนั้นค่าของ x คือ สิบห้า ค่าของ y คือ แปด อ่ะตัวอย่างที่สี่นะครับกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ย คล้ายกับสามเหลี่ยม อาร์ คิว พี จงหาความยาวด้าน อาร์ คิว นะครับ ตอนนี้เรามีด้านที่ สมในกันอยู่นะครับ เขากำหนดมาให้เป็นอัตราส่วน ก็คือ หก เซนกับ แปด เซนนะครับ และด้าน อาร์ คิว ก็คือด้านที่ยังไม่ทราบค่านะครับ เพราะฉะนั้นหาด้าน อาร์ คิว ก็ได้เป็น อาร์ คิว ส่วนด้วยเลขสาม นะครับ ก็คือส่วนด้วยด้าน เอ บี ด้านที่สมในกัน นะครับ มีค่าเท่ากับ ด้าน พี อาร์ นะครับ ด้าน พี อาร์ ก็คือความยาว แปด เซน ส่วนด้วยด้าน เอ ซี นะครับ เอ ซี ก็คือความยาว หก เซนนะครับ เราก็แก้สมการหา อาร์ คิว นะครับ ความยาวของของ อาร์ คิว ครับ ก็ย้าย สาม ขึ้นไปคูณนะครับ ความยาวของ อาร์ คิว มีค่าเท่ากับครับ แปด คูณกับ สาม นะครับ ส่วน หก มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ ส่วน หก ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า อาร์ คิว ยาว สี่ เซนติเมตรนะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะครับ เล่มคณิตศาสตร์ชุดกิจกรรมพัฒนาการเรียนรู้พัฒนาการคิด ชั้นม สาม เล่มสองนะครับ แบบฝึกหัดที่สองหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อทบทวนนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนไปเกี่ยวกับสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบบทเรียนเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ